เว้าเล่าได้บ่
แล้วคุณฝนพูดกลางได้ไหม
ได้ค่ะ
งั้นพูดกลางดีกว่าฮะพูดกลางดีกว่าเผื่อ
เรา จะได้ฟังรู้เรื่องด้วย
ใช่เผื่อพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เดี๋ยวผมฟัง
ฟังรู้เรื่อง
อย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่ไปฟังเดี๋ยวก็แปลภาษาไม่ถูก
ถ้าอยากปองดองอะค่ะทำไมต้องย้ายข้าราชการคะ
ทำไมต้องย้ายข้าราชการ
อยากให้ไม่ให้ย้ายข้าราชการนะคะจะได้ปองดองกันค่ะ
อ๋อ
อ๋อยังไงนะ
นิสัยค่ะคือนิสั
อ่าฮะ
อ่า
ยแบบรัฐบาลชอบแบบ ย้ายข้าราชการนะคะ
รัฐบาลชอบย้ายข้าราชการ
อ๋อ
ไม่ต้องย้ายค่ะถ้าอยากปองดองไม่ต้องย้ายลองเอาใจไปใส่เขา
อืม
อืม
สสใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เสียตรงเดียวแหละจ้ะ ชอบไปย้ายข้าราชการค่ะ
อือฮึ
ครับ
ชอบย้ายเจ้าหน้าที่
อืม
เขาก็อยากได้คนที่ทำงานกับเขารู้เรื่องอะครับ
ไม่ได้ค่ะต้องปองดองก็ต้องทำให้เขาถูกใจไม่ใช่ว่าย้ายเขาตัวเองมา
อ๋
อ๋อ
ใช่ไหมคะ
อไม่ ควรทำอย่างนั้นใช่ไหม เป็นข้าราชการการเมืองมาถึงควรจะเข้าใจข้าราชการประจำไม่ใช่ไปย้ายเขาใช่ไหมฮะ
อ่า
ไม่ต้องย้ายเขาค่ะถ้าอยากปองดองค่ะอย่างนี้มันยังไงยังไงยังไงก็ไม่มีการปองดองได้ค่ะไม่ใช่พวกตัวเองค่ะ
อือฮึ
อืม
พูดมาแล้วแค้น
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แล้วที่ เวทีปองดองหรือเนี่ยฮะรายงานสถาบันพระปกเกล้าเนี่ยเขาให้ล้มคดีคตสอ่ะคุณฝนว่ายังไง
ไม่เห็นด้วยหรอกค่ะไม่ต้องไปล้มหรอกค่ะต้องล้มพวกนักการเมืองซะมากกว่าค่ะ
ไม่เห็นด้วย ครับ อือฮึ
อ๋อ
ไม่เห็นด้วยให้
ล้มนักการเมืองค่ะเอาคนใหม่ๆมาเลยค่ะ
อ๋อล้มนักการเมือง
อืม
ล้มมันทุกๆคนเลยเอาทิ้งหมดเลยพวกนักการเมืองเก่าๆนี่ค่ะ
เลยเหรอ อ่าฮะ
ครับ
ทิ้งไปเลยค่ะนิสัย
นิสัย
ครับ
ไม่เป็นอย่างนี้ ทุกรัฐบาลเลย
อ่าฮะ
ครับ
อือฮึ
ไม่ต้องย้ายเขาได้ไหมคะ
ครับ
ปองดองคือรักเขาเอ็นดูเขาไม่ต้องย้ายเขานะจ๊ะ
อือฮึ
อืม
อืม
เนาะจะดีที่สุดแล้วมีแค่นี้แหละค่ะข้อเดียวเท่านั้นเอง
ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วเรื่องไฟป่าอยากพูดไหมฮะที่อุดรมีไฟป่าไหม
ไม่พูดหรอกค่ะอย่าพูดแต่นักการเมืองนี่แหละ
อ๋อครับ
พูดแต่นักการเมืองนะโอเคครับคุณฝนขอบคุณฮะ
ค่ะอย่าให้เขาไม่ต้องไปย้ายใครเนี่ยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
ปองดองไม่ต้องย้ายใคร
ครับ
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
ครับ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 รู้แล้วครับ
<laughs> คุณฝนมา
คือ มันเป็นแหมมันเป็นเรื่องธรรมดานะแต่เรื่องธรรมดาก็สงสารข้าราชการประจำนะแต่บางทีพอเหมือนนักการเมืองเข้ามาทำงานไม่ถูกใจไม่สนองตอบรมต.
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ต้องย้าย
ก็เป็นเรื่องปกติของสังคมไทย
เพราะอย่างที่บอกแล้วฮะปลัดกระทรวงอธิบดี ก็ต้องอยู่
อืม
ใช้คำว่าอยู่ใต้เหรอจริงๆควรทำงานควบคู่นะ
ทำงานด้วยไปด้วยกันได้
คือรัฐมนตรีเข้ามาเป็นข้าราชการการเมืองก็ควรทำงานควบคู่กับอธิบดีกับ
อืม
ปลัดกระทรวงให้ได้
ครับ
เพราะอธิบดีปลัดกระทรวงบางคนเนี่ย จะ60นะฮะ
อืม
58งั้นรัฐมนตรีบางคนยัง40กว่า
อืม อืม
ไปสั่งอะไรเขาอะ
อืม
การสั่งคนถ้าคุณสั่งให้เขาถ้าคุณคิดแค่คำว่าสั่งนะคุณไม่ได้คิดถึงคำว่าความร่วมมือนะ
อืม
มันก็ไม่รอดมันก็ต้องย้ายไง
ครับ
มันก็เป็นซะอย่างนี้นะ
ครับ
จะทำใจฮะทำใจ
อ่า
นะครับส่วนเรื่องไฟป่าครับคุณผู้ชมฮะ
อืม
ในรายงานของฉบับนี้ว่ายังไงนะ ที่อะไรอ่ะเนี่ยหมอกควันแม่สายอันตรายที่สุด
ที่ตาก ครับอ๋อที่แม่สาย
เขาพบฝุ่นละออง470.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ครับ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ว่ามันขนาดไหน
<laughs> มันขนาดไหนมันอันตรายไม่อันตราย
อืม
นะครับแล้วตอนนี้เขาก็ต้องอพยพแล้วนะฮะ โหยังยอมรับยังไม่ได้ไปสนามวันก่อนมาดูข่าวช่อง 7นักข่าวก็ไปช่วยดับไฟป่าเฮียนบแบบโหเห็นแล้วแบบบอกเจ้าหน้าที่ไม่มีเลย
อ่า ครับ อืม
ไฟลุกไหม้แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปนะคุณอะไรตัวเล็กๆอ่ะ เดินลุยเหมือนกันน่ะ
อ่า ครับ
น่ากลัวมากๆบอกดับยากมาก
เออแล้วทำไม
ไล่ในข่าวที่เรานำเสนอจากคมชัดลึกเนี่ยนะฮะเขาก็บอกโอ้โห800 กว่าไร่คุณเผาอ่ะสรุปว่ามันลุกเองได้ไหม
แต่ในกรณีที่จับคนได้ผมว่าก็ไม่ใช่กรณีที่มันลุกได้เองแล้วล่ะ
นั่นน่ะถามจะถามมาไฟป่ามันลัดวงจรได้ไหม
อืม เมื่อนั่นแหละ
ต้นไม้มันเสียดสีกัน spark
<laughs> spark
ไฟลุก
ไฟลุกปุ๊บปับปุ๊บปับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับคุณอุกทม
เชิญฮะคุณอุ
คุณอุครับ
เชิญครับคุณอุ คุณอุคุณอุคุณอุ
จ้า
ครับเชิญครับคุณอุ
อ๋อเรื่องไฟป่าเหรอคะ
เรื่องไฟป่าครับ
ครับ
ไฟป่าภาคไหนดี
ภาคเหนือครับ
ภาคเหนือ
อือฮึ
<laughs> มาอยู่ภาคเหนืออย่างเดียว
ไฟป่า ไฟป่าภาคเหนือน่ะมันโอ้ยเล็กน้อยฉันว่า
อ๋อเล็กน้อยเหรอ
ไฟป่าในสภายิ่งกว่าหรือเปล่า
อ๋อไฟป่าในสบาย
อ่า
โอ้โห ไฟป่าทางเหนือมันไหม้เดี๋ยวมันก็ดับได้แต่
อืม
ไฟป่าในสภาโอ้ไหม้มา หลายสิบปีแล้วไม่ดับเลยอ่ะ
อืม
ครับ ไฟมันแรง
อืม
ไฟแรง
นับจะแดงนับวันจะแรงขึ้นเรื่อย
ไม่มันประกอบด้วยเสือสิงห์กับสิงห์
ไม่
ๆอ่า
แรด
ไม่บรรลัยประเทศเลยอ่ะ
เออ ไม่เป็นไรประเทศเลย
อ้าวเดี๋ยวก่อนครับคุณอุแล้วจริงๆแล้วไฟป่าเนี่ยคิดว่ามันเกิดขึ้นเองได้ไหม
อ๋อทางเหนือเหรอคะ
มันเกิดขึ้นเองได้ไหม
ไอ้
ครับ
ลูกเองอ่ะก็มีแต่คงมีน้อยแหละ
อืม
อ๋อแต่มันมีอะลูกเอง
มันก็มีเหมือนกันบางภัยธรรมชาติบางที
ครับ
ที่อะไรเสียดสีมั่งฟ้าผ่ามั่งแต่ช่วงนี้ฝนไม่ตกเนี่ยฟ้าผ่าคงไม่ค่อยมีมั้ง
อืม ครับ
ส่วนมากจะตั้งใจเผาอ่ะเผาลูกที่มั่งเผา
อ๋อ
อืม
จะให้เกิดไอ้นั่นไอ้นี่มั่งเกิดเห็ดมั่งเกิด ยอด ไม้ยอดอะไรเอาไปขายมั่งอะไรงั้นมันมีหลายอย่าง
อ๋อ
อืมแล้วคิดว่ามันเป็นการตั้งใจมากกว่าเรื่องบังเอิญนะ
ใช่ ตั้งใจ 99% อ่ะที่ธรรมชาติก็มีสัก1% อะไรอย่างนั้นอ่ะ
อือฮึ
อืม
อืมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
พวก
ครับ
แล้วเรื่องที่สองครับเรื่องเนี่ยเขาคุยกัน
อ๋อปองดองอะนะ
ใช่
ครับ
ปองดองจะให้
เขาจะให้ล้มคดีคตส.
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยฮะ
ต้องคิดสิว่ากตสก็ทำถูกหรือเปล่า
ครับ
ถ้ากตสก็ทำถูกอย่าอ้างแต่ว่า อะไรเผด็จการทหารอะไรดิ
อ่าฮะ
อืม
เผด็จการทำถูกกับประชาธิปไตยทำชั่วคุณจะเลือกเอาแบบไหนอ่ะ
อืม
เออเผด็จการทำถูกประชาธิปไตยทำชั่ว
อืม
อ้างแต่ประชาธิปไตยประชาธิปไตยประชาชนได้อะไรมั่งอ่ะ
ครับ
ประชาชนหัดคิดซะมั่ง
ครับ อ่าฮะ
จะเลือกตั้งอย่าเลือกตั้งอ่ะคิดอยู่แค่นั้นอ่ะเลือกตั้งแล้วได้อะไรล่ะ
อ่า
แล้วมีคนเขาบอกว่าเนี่ยถ้าล้มคดีคตสเนี่ยอาจจะเกิดสงครามกลางเมือง
ก็ต้องสอบสวนเลยว่ากตสเขาทำถูกหรือเปล่า
ครับ อือฮึ
ถ้าเขาทำถูกอะไม่จำเป็นว่าเขาต้องมาจากไหนจากอะไรนี่คะ
อืม
เนี่ยคุณอุ๊พอดีมีคนเขาบอกว่าเนี่ยถ้าล้มคดีคตสเนี่ยมันจะทะเลาะกันหนักเกิดสงครามกลางเมืองเนี่ยเชื่อไหมว่าจะเป็นขนาดนั้น
ก็ น่าจะอย่างนั้นแหละ
ขนาดนั้นเลยเหรออ๋อครับ
ก็ต้องดูถึงเหตุผลไงว่าเขาทำถูกหรือเปล่าไงไม่จำเป็นว่าเขาต้องมาจากไหนหรอก
ครับผม
ประชาธิปไตยที่ทำไม่ดีทำชั่วไม่เห็นจะพูดกันเลย
อ่า
ครับ
อ้างแต่ประชาธิปไตยประชาธิปไตยอยู่นั่นขึ้นสมอง
ครับ
อืม โอเคครับคุณอุ๊ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า
ขอบคุณมากครับ เออนะประชาธิปไตยทำให้ข้าวของถูก ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
แต่ก็อย่างว่านะครับคือว่า
มันเป็นเรื่อง
ประชาธิปไตยเขาก็ต้องอ้างว่ามันมาจากการเลือกตั้งมาจากประชาชนเลือก
อืม ครับ
ตอนนี้อย่างก็เราเห็นประเทศอื่นๆที่อยู่กันนานๆเห็นไหมนายกที่อยู่นานๆประธานาธิบดีที่อยู่นานๆบางทีอำนาจมันเข้าใครออกใครพออยู่นานๆน่ะ
อืม อืม
ก็ไม่ฟังประชาชนไง
อ๋อ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นมูบาเลฟ
เรียกอะไร เออมูบารัก
ใช่ไหมกันดาฟี่อะไรพวกนี้ใช่ไหม
<laughs> เออ
หรือแม้เฟอร์ดินานด์มาโกสอะไรพวกนี้
อ่า
เนี่ยพอมันอยู่นานๆสำลักความสำลักอำนาจ
เขาเรียกอะไร สำลักความ สำเร็จ เออสำลักอำนาจ
สำลัก
มันล้นคอมาเลยต้องสำรอกอะไรที่มันไม่ดีออกมาใช่ไหม
ต้องสำลอกออกมาบ้างอุ้ย
อืม
<laughs> เดี๋ยวมาอ่านตรงนี้หน่อย
<laughs> ครับ
นี่ บิ๊กบังเขาบอกว่าคือเสนันเขาถามข้อแรกนะฮะใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติตัวท่านเองหรือไม่ที่มีผลจูงใจส่วนตัว
ครับ
ขอให้ท่านพูดความจริงมิฉะนั้นแล้วสาธารณชนจะแคลงใจว่าอำมาตย์ผู้มีบารมีเหนือรัฐธรรมนูญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ 19 กันยายน 2549 ถ้าไม่พูดความจริงประชาชนทั้งประเทศเนี่ยก็เคลือบแคลงแม้กระทั่งพลโททักษิณอดีตนายกและเสื้อแดงเข้าใจว่าอำมาตย์เป็นผู้มีอำนาจเหนือรัฐธรรมนูญสนับสนุนการปฏิวัติ
อืม อืม อืม
2 เมื่อเกิดการปฏิวัติแล้วท่านและคณะปฏิวัติได้เข้าเฝ้าถวายรายงานต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเป็นผู้นำท่านเข้าเฝ้าหรือไม่ และพลเอกเปรมรู้เห็นกับการปฏิวัติหรือไม่ท่านเคยแจ้งพบการปฏิวัติต่อพลเอกเปรมก่อนหน้านี้หรือไม่
อืม
และ3เพื่อบรรเทาความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นในประเทศก่อนปรองดองท่านต้องพูดความจริงให้กระจ่าง ภายหลังขจัดความขัดแย้งทางการเมืองจนเกิดความวุ่นวายในประเทศแล้วพลเอกเปรมได้ขอร้องท่านให้ออกมาพูดความจริงกับเหตุการณ์ปฏิวัติ 19 กย 49 ผ่านพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์2ครั้งใช่หรือไม่และท่านได้พูดความจริงตามการขอร้องขอหรือไม่
อืม
โหเสงหนังถามได้ปีด
อ่า อ่าถามได้
บิ๊กบางตอบคำถามที่ถามผมในวาระแรกผมรู้สึกละอายตัวเองสถาบันสอนให้มีความรักความเข้าใจจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองที่สุดในชีวิตนี้คำถามนี้ไม่ควรมาถามผมอ้าวแล้วเสเขาจะไปถามใครอ่ะ
แล้วถามใคร ถามคุณจิมมี่
จะถามผมไปยี่ได้จะถามใครจะถามหัวหน้าปฏิวัติแมวที่ไหน เช่นเดียวกับที่คณะผู้บัญชาการบก9คำถามกรรมการตายแล้วก็ตอบไม่ได้ดังนั้นบางเรื่องเมื่อถึงเวลาจะปรากฏขึ้นมาเอง
แน่นอนตายแล้วพูดไม่ได้
เป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้ว
อืม
เพราะนักการเมืองเวลาถามมาอ้าวคุณ ตกลงถนนที่บอกว่าจะรับปากจะสร้างให้ว่ายังไง
อ่า
คือว่าอย่างนี้นะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะถนนเนี่ยนะมันจะต้องผ่านกระบวนการนำเสนอคือเรามีถนน
อ่า ครับ
ประเทศนี้มีถนนมากมายหลายอย่างเลยนะจังหวัดนั้นเขาก็มีถนนแต่ถนนของเราก็ยังมีถนนอยู่เรามีถนนเสร็จแล้วเราการมีถนนมันก็เป็นเรื่องที่ดีกูถามว่ามึงจะสร้างให้กูเมื่อไหร่
อืม เออ บาลีอยู่ข้างหน้าเลี่ยงนิดนึงเลี่ยงซะเลยมีอะไรล่ะ
คือถนนนี่มันอย่างนี้นะรถถนนมันมีไว้สำหรับให้รถวิ่งนะครับถนนมีในหลายๆจังหวัดนะเราก็มีถนนของเรานี่ก็ยังดีอยู่นะ
อ่า อ่า ครับ
จะลงจะสร้างให้กูไหม <laughs> สวัสดีครับ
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 ครับผม
จอร์จฮาวดี้กทม
ครับ
ครับ
เรื่องไฟป่านี่ผมไม่รู้อะครับว่ามันคนเผาหรือ
คุณจอร์จเอาดี
ฮะ
ครับ
ลุกขึ้นเองเพราะว่าไม่อยู่ที่โน่นเลยครับ
อ๋อ
อะไรนะฮะ
ไม่
ไฟป่าครับ
ทำไมครับ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าคนเผาหรือ เกิดขึ้นเอง
หรือ ครับ
แล้วคุณจอร์จเฮาดี้คิดว่ามันเกิดขึ้นเองได้ไหม
น่าจะได้ครับเพราะว่าสมัยโบราณที่เคยดูสารคดีอะครับ
อืม
ครับอือฮึ
มันอย่างต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็
ครับ อ๋อมันลุกขึ้นเองได้เงี้ย
เกิดขึ้นเองได้
เหรอ
ครับ
อ๋อแล้วคิดว่าของเราเนี่ยมันลุกขึ้นเองหรือมันมีคนเผามากกว่าฮะ
มันก็มีทั้งสองกรณีครับ
ครับเป็นไปได้หมดเลย
มีทั้งสองกรณี อ๋อฮะเป็นไปได้หมดเลยนะ เหรอแล้วมันลุกเองมันจะลุกยังไงอ่ะมันเสียดสีกันนะแบบ
ครับ
สมัยก่อน
ลุกเองก็เกิดจากการกิ่งไม้แตก แห้งอากาศแห้งแล้วก็ชื้น
ครับ
อืม
อือฮึอ๋อแล้วมันก็เลยลามไปทั่วอย่างงี้นะ
มันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นความ
ใช่ครับ
สมบูรณ์ที่มันลงตัวไงมันเลยเกิดหรือเปล่า
เหรอ เนี่ยอย่างนี้เรียกไฟป่าลัดวงจรได้นะ
อ่าใช่
ครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วข้อสองฮะคุณจอร์จเอาที่
ข้อสองครับ
ปองดองผมดูแล้วปองดองไม่ได้ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าคนเห็นแก่ตัวมันเยอะ
คนเห็นแก่ตัวมันเยอะ
อ๋อฮะ
แล้วก็เห็นแก่เงิน
นะฮะ แล้ว
ครับผม
ครับแล้วที่เขามีเสนอให้ล้มคดีของคตสเนี่ยคิดว่ายังไงฮะ
ไม่น่าจะล้มอะครับเพราะว่ามันก็ตัดสินแล้วจริงๆผมว่าถ้าคน
ครับ
มีสติ
ครับ
ปัญญาเนี่ยผมคิดว่าแล้วอย่างคุณทักษิณเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะรู้ตัวว่าเขาทำผิดแต่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ทำผิดผมดูแล้วเหมือน
อือฮึ
เด็กอะครับ
อืม
อืมครับ
อย่างผมถ้าผมรู้ว่าผิดผมก็ต้องละอายแก่ความผิด
ครับ
ครับ
ถึงจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ถึงจะให้คนยกย่องได้
อ่า
ครับ
แต่ทำอย่างนี้ผมดูแล้ว หลอกพวกเสื้อแดงไปวันๆ
อืม
บอกพวกแสดงไปวันๆ
แล้วพวกเสื้อแดงก็เชื่อ
ครับ
ครับ
ว่าเขาเป็น บาเจ้า
บะเจ้า
ครับสรุปว่าก็ไม่เห็นด้วยนะที่
ไม่เห็นด้วยครับ
ล้มคดีคตส
อืม
โอเคครับคุณจอร์จฮาวดี้ขอบพระคุณฮะ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เสนาแล้วนะคุณอภิสิทธิ์
อืม
บอกว่าผู้ทรงคุณวุฒิ47 คนที่เขาเสนอล้มนะ
อืม
หลายคนคตสได้ดำเนินคดีไม่แปลกใจคนที่เสนอล้มให้ล้มคตสจะเป็นคนคนเดียวกับคนที่คตสส่งให้ดำเนินคดี
เออ
ผมทราบ เพราะว่าได้ก่อแบบสอบถามและทราบว่ามี1คนเสนอแต่ก็ใส่เป็นทางเลือกแต่มี10คนบอกว่ากระบวนการคตสเดินต่อไปตามปกติแต่คณะผู้วิจัยไม่รับเป็นข้อเสนอเป็นทางเลือกแต่1คนที่เสนอให้ล้มคดีคตสซึ่งผมสันนิษฐานว่ามีส่วนได้เสียบอกว่าขอให้มีทางเลือกแต่คณะผู้วิจัยก็ใส่มาเป็นทางเลือกด้วยดังนั้นขอให้มีการทบทวนข้อเสนอด้วยถ้าทำได้ก็มาตั้งวงคุยกัน
อืม
นะ และ ผู้นำฝ่ายค้านบอกการนิรโทษกรรมเนี่ยหลักการคือการให้อภัยสังคมไทยยอมรับแต่ต้องแยกแยะหลักการให้อภัยกับหลักที่บอกว่าไม่มีการกระทำความผิด
ครับ
จะกระโดดหลักให้อภัยไปที่นิรโทษกรรมนิรโทษกรรมคือไม่มีความผิดไม่รับผิดให้ลืมเหมือนไม่มีความผิดเกิดขึ้น
อืม อืม
ผมคิดว่าฝ่ายที่เสนอเห็นด้วยหรือไม่เห็นนิรโทษกรรมต้องคิดให้ดีเพราะขณะนี้กระบวนการจะเอาผิดผมแต่ผมไม่เสนอให้นิรโทษกรรมเพราะผมมั่นใจในความบริสุทธิ์และกระบวนการยุติธรรมและไม่เป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์จากการทำผิดของฝ่ายรัฐ
ครับ
เพียงอาจมีผู้นำทางการเมืองได้ประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์อย่างยิ่ง ท่านได้สัมภาษณ์ผู้ได้รับผลกระทบหรือยังว่าเขา
อืม
อยากจะให้
อืม
ล้มหรือไม่
ครับ
นะฮะมาดูทางคุณทักษิณชินวัตรบ้าง
ครับผม
ของไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าที่มาคตสไม่ถูกทักษิณ